เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับนะวันนี้ก็กลับมาต่อกันดีกว่าในเกม LifeIsStrangeRemastered กันนะโอเค ในตอนนี้โควี่ก็ได้ชวนเราก็มาที่ลานขยะเป็น ฐานประจำของเขา
Is this a race?
Keep up.
เอาจริงดิ
How many times are you going to get pissed at me this week?
That depends on you.
เดี๋ยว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 ดูอีกทีนะ ถ้า reload แล้ว checkpoint แล้วมันหายนะ จะได้รู้เลยว่าวิธีแก้บั๊กที่ซับมันเป็นแบบนี้ ก็คือต้อง reload checkpoint เท่านั้น ทำไมมันชอบมีบั๊กนี้ตลอดเดี๋ยวมันมันน่ามันน่าปวดหัวเนี่ยการจะเปิดคลิปดีๆแล้วแท้ๆ ต้องมาเจออะไรแบบนี้
Is this a race?
อ่าโอเคหายจริงด้วย
Keep up.
How many times are you going to get pissed at me this week?
นี่เธอจะโมกฉันอีกนาน แค่ไหนเนี่ย
That depends on you and how well you do in this phase of the test.
ขึ้นอยู่กับเธอ แล้วกัน มามาเริ่มการทดสอบกันดีกว่านะปะ โถ
Welcome to American Rust, my home away from hell.
ที่นี่ก็เป็นเสมือนบ้านหลังที่สองของฉันนะ
Raw and rough. It suits you.
มันดูเหมาะกับเธอดีนะ
Max, do you know how awesome this is? I get my best friend back, and she's <laughs> also supersized?
รู้ไหมที่นี่มันเจ๋ง แค่ไหน ฉันมีเพื่อนที่
We don't know for how long.
สนิทกลับมามีพลังพิเศษอีก
Exactly why it's time to have fun.
นั่นแหละ เรามาเล่นสนุกกันดีกว่านะ อ่า
Are you kidding?
ล้อเล่นมาเนี่ย
After yesterday, I'm kinda over guns, Chloe.
นอกจากเรื่องเมื่อวานน่ะ ฉันลืมเรื่องปืนเลยนะคุ
<sighs> Freaks me out that you have one.
ย รู้สึกตกใจที่เธอเอามาเนี่ย
Don't you trust me?
ไม่เชื่อใจฉันเหรอ
Yes, but not that gun.
ฉันเชื่อใจเธอแต่ไม่เชื่อใจ ปืนเข้าใจไหม
You have more power than an army. Don't be scared of my little toy.
เธอมีพลังวิเศษที่มากกว่ากองทัพอีกนะ อย่ากลัว ไปสิ
Besides, we need it for the test.
เพื่อการทดสอบแค่นั้นเอง อ่ะ ดื่มให้หมด
Drink?
Yuck.
ดื่มไหม
<laughs> You are so cute.
แมว เธอนี่น่ารักจังเลยนะ
You haven't changed a bit.
ไม่เปลี่ยนไปเลยนะเนี่ย จะชอบไหมล่ะฮะ
Okay, let's do this. Can you find five bottles while I prep the shooting range?
มา ลองดีกว่า ไปหาห้าขวดให้หน่อย
Beer and guns?
เบียร์กับปืนเหรอ
Nice combo.
เออ ก็ดี
You can handle it. Now go find us five bottles, pretty please.
เธอจัดการไหวอยู่แล้ว นะ ไปหาขวดให้ฉันหน่อยห้าขวดนะ ได้โปรด รู้แล้ว โอเค รู้สึกว่าห้าขวด เอ่อ ขวดหนึ่งน่าอยู่บนเรือมั้ง เอ่อ ขึ้นมาอย่างนี้ แล้วก็ต้องเอาไม้มา ไหวนะ ไหวนะ
Way heavier than I thought.
มันหนักกว่าที่คิดเอาไว้อีกนะเนี่ย
Ugh.
แต่ก็ดี หืม เสียงนกร้องชัดเจนมาก โอเค หนึ่งขวด
Hello, bottle number one.
ได้แล้ว
Four more to go.
ขวดที่หนึ่งเหลืออีกสี่ รู้สึกว่าเรานั่งนั่งดูหน่อยแล้วกัน นั่งคุยหน่อย
Although this junkyard is a dive,
ที่นี่ก็ดูดีนะ
I see why Chloe hangs here.
ฉันรู้แล้วว่าทำไมคุยถึงมาที่นี่
She's a steampunk.
เขาก็เป็นสาวพังอะนะ
It actually feels like Chloe and I are kids again.
รู้สึกเหมือน คุยกับฉันกลับเป็นเด็กอีก ครั้งหนึ่งเลย
We're hiding out and plotting our future.
มีฐานลับ วางแผนอนาคตกันไว้
Despite all the chaos and bullshit,
รู้จักเรื่องบ้าๆอะไรแบบนี้
I feel so giddy hanging out with her again.
รู้สึกดีเหมือนกัน ที่ได้อยู่กับโคอี้อะนะ
So happy.
มีความสุขจังเลยอะ
Like we've both gone back in time.
รู้สึกเหมือน เราย้อนเวลากลับไปได้ มันดีใช่ไหม มันดีใช่ไหม โอ้โห แต่แบบวิว วิวมันสวยมากเลยเนี่ย แบบมีเพลงแบบ มีเพลงกล่อมๆมาหน่อยอะ บรรยากาศนกร้องอะไรแบบเนี้ย โอ้โห รู้สึกดีจังเลย อืม แต่พอเห็นหลายมุมอย่างนี้ก็ถือว่าสวยดีนะเนี่ย อืม ไปยัง อ่ะ ไปดีกว่า นั่งนานพอแล้ว โอ้ย มุมกล้อง โอเค ทางนั้นไม่มีอะไรอีกแล้วเนาะ ฟุตบอล โอเคหมดแล้วป่ะ ลงไปข้างล่างกันดีกว่า ต้องค่อยๆนึกก่อนว่าขวดแต่ละที่อยู่ที่ไหนบ้าง อืม ไหนดูสิ นี่ไงฐานลับของโคอี้ในภาค Before the Storm โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปเอาขวดแล้วกัน น่าจะมีอยู่ข้างในสักขวดหนึ่งนะ
This looks like a graffiti museum for Chloe and Rachel.
ที่นี่เป็นเหมือน พิพิธภัณฑ์กราฟฟิตี้เลยอะ
I bet I can find out more about Rachel here.
นี่ไงเป็นที่ที่โคอี้กับเรเชลเคยมา แล้วฉันก็น่าจะได้รู้อะไรเพิ่มเติม นี่ไง โคอี้ was here กับเรเชล was here นี่ไง
Now we're officially a trio.
ตอนนี้เราก็เป็น ปาร์ตี้ สามคนแล้วนะเนี่ย
We just have to find Rachel.
เราก็ต้องไปหาเรเชล มี consequence ด้วยแฮะ เอาหน้า มีรถไฟผ่านด้วย บรรยากาศดูดี นี่ไงขวด
Boom! Only three bottles left.
อ่าเหลืออีก สามขวดแล้วล่ะ อืม ไหนดูซิ มีอะไรอีกบ้างไหม รูปภาพเหรอ
They really were besties.
เพราะเขาเป็นเพื่อนสนิทกันจริงๆอ่ะ
That could have been me instead of Rachel.
อาจจะเป็นชั้นที่ควรจะเป็นคนอยู่ข้างโควี่อะไรประมาณนั้น อิจฉาหรือไงหืมอิจฉาหรือไง
That kinda hurts.
มันดูเจ็บปวดเหมือนกันนะ ไอเป็นเหมือนไอไอที่พันข้อมือมันเป็นเชือกไอเออนะใครส่งข้อความนะเมื่อกี้ไม่ได้ดูอ๋อเดี๋ยวนะไม่ดูไม่ดูผู้ชายส่งมาไม่ดูรังแกเฮ้ยโอ้โหเรเชลนี่ก็แม่นเหมือนกันนะเนี่ยเท่าไหร่เนี่ยสิบสามเหรอโควี่โดนแค่สี่โควี่เธอนี่ก็ไม่แม่นเลยนะโอเคเราไปดูข้างหลังกันหน่อยมีอะไรเขียนไว้ด้วยเนี่ย There's no more here เงี้ยเหรอไม่รู้เหมือนกันแฮะขวดที่อ๋อนี่ไงอยู่ในนี้อยู่ในนี้แล้วมันก็จะล้มเนาะอ่ะหยิบมาก่อนโอเค
Three down, two more to go.
สามมันเหลืออีกสอง
Talk about finding a bottle in a haystack.
อย่าอย่าทำแบบนี้ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน โหรถไฟผ่าน แหมดูดีจริงๆ บ๊ายบาย โอเค ตรงฝั่งนี้ นี่ขวด
One more bottle to go.
เหลือขวดเดียว รู้สึกว่าตอนนี้เราจะเห็นมีเหมือนวิญญาณกวาง เคสเหรอ มีอะไรอ่ะ อ๋อ อยากจะขอบคุณที่ให้คำแนะนำแล้วก็เรื่องโทรมารับสายอะไรเงี้ย เออ ฉันเชื่อใจแล้วว่าเธออยู่ข้างฉัน อะไรอย่างงี้ อ่า ขอบคุณเรื่องเมื่อเช้ามาก เคก็ต้องการเพื่อนนะเราก็เป็นเพื่อนคนเดียวที่เขาเชื่อใจได้ ว่าเราเป็นคนดี
Wowzer.
อะไรอ่ะ
That looks exactly like the same doe from my tornado vision.
เหมือนกวาง ตัวเดียวที่ฉันเห็นเลยอะตอนที่นิมิตพายุนั่นอ่ะ นี่ไง มันเคยมีเหมือนทฤษฎีที่ชาวต่างชาติ คนหนึ่งเขาบอกอะ
That doe is the perfect photo op.
แบบว่าเหมือนวิญญาณกวางอะอาจจะสื่อถึงตัวของเรเชลที่เสียชีวิตไปอะไรแบบนี้ นี่ไง มันเป็นทฤษฎีนะ ก็อาจจะมีความเป็นไปได้อยู่ วิญญาณที่สื่อถึงความเป็นตัวของเรเชลอะไรอย่างเงี้ย บ๊ายบาย เข้าไปแล้วอ่ะแต่ตรงนี้มีที่ให้เดินเยอะเนี่ย เออ วิ่งเล่นกันมันเลย โอเค มีอะไรอีกไหมนะ ไหนดูก่อน เนี่ยที่แถวๆเนี้ย ตรงนี้มั้งเออเนี่ย ตรงเนี้ยที่ที่เรเชลเขาอยู่ เออ ผมคงพูดได้แหละ มันก็เป็นเนื้อเรื่องมันก็นานแล้วนะ ต้องขออภัยคนดูที่ใหม่จริงๆแล้วกัน เพราะว่ามันเป็นสปอย <laughs> แหมพูดไปแล้วขอโทษแล้วกัน ถ้าคนที่เคยดูอะไรมาก่อนแล้วก็น่าจะคุ้นเคยแหละเนาะ อืม ไหนดูซิ อีกขวดนึงอยู่ไหนเนี่ยจำไม่ได้แล้ว
Where to find bottles?
อืมอ๋อ ไม่ใช่
Maybe in an old refrigerator.
อ๋อ นั่นไงเห็นแล้ว โอเค แล้วตอนแรกที่เราดึงลงมามันจะตกมาเนาะ เราก็ต้องดึงกล่องออกมา แต่เราต้องต้องสาธิตก่อน แม็กเราตัวเล็กไง มันเลยลำบาก
Stupid bottle.
บ้าเอ้ย ก็แม็กเราตัวเล็ก เออ น้องก็ตัวเล็กไง ต้องเอากล่องมา อ่า แล้วก็หยิบขวดซะ Genius Play คือก็คือจริงๆอ่ะ ถ้ารู้ว่าน่าจะหยิบไม่ถึงแต่แรกก็น่าจะเอากล่องมาวางก็จบเลยนะ
Voila. Now I can deliver this bottle booty to Captain Chloe.
ฉันจะเอาขวดมาให้โควิดแล้วนะ เออ แม่แต่พอดูวิวอย่างนี้จริงๆก็สวยนะ มันเป็นลานขยะ คือมันขยะก็จริง แต่มันก็มีความสวยงามของมันนะ เข้าใจนะ คุยเจ้าขวดมาให้แล้ว
Thanks, Max.
ขอบใจแม็กซ์ มา
Wait, one more for the road.
เอาละ ขวดสุดท้ายแล้ว
You're serious about this.
จริงจังใช่ไหมเนี่ย
We're gonna shoot all these bottles without wasting a single bullet.
เราจะยิงขวด พวกนี้โดยไม่เสียกระสุนสักนัดเดียว
Max, you have to help me aim.
แม็กซ์ช่วยเล็งหน่อยสิ
Show me the way, Max.
เอาเลยแม็กซ์
I need to see you shoot first.
ต้องให้เธอยิงก่อนนะ อ่า เอ้ตรงนี้น่าจะดังนะเดี๋ยวค่อยไปปรับเสียงในอย่างแล้วกัน มันมี มันจะมีต้องเออต้องขวาหน่อย ต้องย้อนเลยเหรอ โอเค
Show me the way, Max.
Aim a bit to the right.
เอาเล็งขวาขวาหน่อย
Sir, yes, sir.
ได้เลย
Oh, yes! Did you see that shit, Max?
เห็นไหมล่ะแม็กซ์
Duh.
ดูแล้วนะ
That was so fucking cool!
เจ๋งเป็นบ้าเลย
Now for the second bottle.
เอาคนที่สองแป๊บๆนึงผมว่าเริ่มดังแล้ว พอฟังเอง ฟังเองก็เริ่มดังแล้วนะ อ่าสักหน่อยสักหน่อย โอเค
Now, Max, where do I aim?
แม็กซ์ ฉันเล็งไหนต่อดี
You're on target. Pull the trigger.
เธอเล็งอยู่นี่ เอาเหนียวไกลเลย อ่า อันนี้ล่าง ต้องต้องขึ้นบนหน่อย
Now, Max?
Aim slightly above.
เออเล็งบนบนหน่อย
Right between the eyes.
ได้เลยนะ
Watch out, Nathan.
ระวังไว้เนธาน
Now that is fun.
เริ่มดีแล้ว
Let's pump up the volume and find me another target.
มาหาอะไรเพิ่มความ เร้าใจหน่อยดีกว่า
I want to get creative here.
ฉันอยากจะมีความสร้างสรรค์หน่อยนะ โอเค
Give me something to shoot, Max.
แม็กบอกสิว่าเล็งไหนต่อ ต้องเออต้องเล็งล้อมั้ง
Let's take out this wheel rim on your left.
เล็งล้อหน่อยสิ
Taking out the wheel rim now.
โอเคนะ นี่
Hella yes!
เจ๋งดีนะเนี่ย
Nice shooting, Tex.
เล็งได้ดีนะ
Now that's what I'm talking about.
Satisfied?
พอใจยังเนี่ย
Like never.
ยังหรอก
So I want one more uber cool trick shot.
How about using that junker for a target now?
ลองยิงให้รถล้มมาสิ ได้ไหม ต้องยิงตรงล้อเนาะ
Dude, I need a target.
How about aiming for the left tire?
ยิงล้อ ซ้ายสิ
Adios, spinning wheel of death.
ได้เลย นี่ เจ๋ง นะ
Uber cool.
นี
I cannot believe this is for reals.
่ ไม่อยากเชื่อเลยมันเป็น เรื่องจริงอ่ะ
My best friend is a superhero!
เพื่อใช้เป็นซูเปอร์ฮีโร่แล้ว เนี่ย
Now it's your turn to bust a cap.
ลองเล่นหน่อยไหมล่ะเออ
I don't know.
ฉันไม่รู้ว่าฉันเลือดไหลแล้ว ฉันไม่ไหวแล้ว
Max, your nose.
แม็กจมูกเธอ
Damn.
ฉันไม่ไหวแล้วนะ
I don't feel so super.
รู้สึกไม่ดีแล้ว
Max!
เอาแล้วไงล่ะ เล่นมากอะเป็นงี้อะโอ้แต่เขานอนหนุนตักกันด้วยว่ะแม่อิจฉาจริงๆเลย
You freaked me out there.
เธอทำฉันกลัว นะ
Do you feel any better now?
รู้สึกดีขึ้นยังเนี่ย
A little.
มันดีขึ้นเลยแล้ว
Thanks for helping me.
ขอบใจที่ช่วยนะ
Just give me a minute.
ขอเวลาแป๊บนึง
Too much action for Arcadia?
Maybe not enough. This is kind of fun.
คือมันก็สนุกสนุกดีอะ
Scary and stupid, but
ดูน่ากลัวแล้วก็ดูโง่นิดหน่อยแต่ก็ดี
fun.
Let me know when you feel okay.
God, this power really messes with my head.
พลังก็ทำให้ฉันปวดหัวจังเลยอะ
Glad I feel normal again.
รู้สึกดีที่ดีขึ้นแล้ว
I better go chat up Chloe.
ไปหาคุยดีกว่า ตอนนี้มันก็เหมือนไม่มีอะไรแล้วมั้งมันก็เหมือนเดิมอะแล้วก็คุยกับคุยเลยก็ได้นะ ไม่มีอะไรรู้สึกว่าเดี๋ยวแฟรงก์ก็จะมาเนาะ
Okay,
โอเค
looks like you're ready to lock and load.
เหมือนเธอ ดีขึ้นแล้วนี่นะปะแล้วพาไป ส่ง
I don't know about this.
ฉันไม่รู้สิ
Are you afraid of getting in trouble?
นี่กลัวว่าจะมีปัญหาเหรอ
Oh, boo-hoo, Max is afraid.
แม็กซ์เธอที่จะ กลัวทำไมเนี่ย
I know you can handle this, and I'm here to guide you.
ฉันรู้ว่า เธอจัดการได้ ฉันแค่จะช่วยแนะนำ
Make me proud, sister.
เธอ ทำให้เธอภูมิใจหน่อย นี่ไง
Hey, it's Thelma and Louise.
เฮ้ย คู่หูสองคน
Or is it Bonnie and Clyde?
Excuse us, Frank.
อะไรเนี่ยแฟรงค์
Oh, sorry, Chloe.
ขอโทษโค อี้
Don't let me get in the way of your bonding.
ฉันไม่อยากมาขวาง ทางความสัมพันธ์พวกเธอหรอกนะ
I heard the gunshots and the breaking glass.
ฉันนี่เสียงปืนเสียงแก้ว แตก
It's cute that you're playing with guns.
ก็ดูดีนะที่พวกเธอเล่นกับปืนนะ นะ
Just like me at your age.
ก็ ตอนฉันอายุเท่าเธอก็เล่นอย่างนี้แหละ
We're not anything alike, man.
เราไม่เหมือนกันนะเพื่อน
We both need money.
เรา ต้องการเงินทั้งคู่นี่
In fact, you need it so bad,
แต่ เธออะติดหนี้ฉันมันเลยแย่หน่อย
you owe me a shitload, don't you, Chloe? Huh?
จะไม่ได้เหรอ
You'll get your money.
นายได้เงิน แล้วนี่
Don't they all say that? You know, even when they're broke and acting tough?
อย่าเพิ่งอย่างนั้นสิ
What are you hiding there, girlie?
ซ่อนอะไรอยู่ฮะไอ้หนู
Let me see.
ขอดูหน่อยสิ
Where did you get that bracelet?
เฮ้ยไปเอามาจากไหนอะ กำไรอะ
A friend, and it's none of your goddamn business.
เพื่อนไงไม่ใช่เรื่องของเธอเลย
You're my business now, and I...
That's Rachel's bracelet.
น้ำมัน
Why the fuck are you wearing her bracelet?
กำลังเลเช ลอะ ไปเอามาจากไหนเนี่ยฮะ
Calm yourself, all right? It was a gift.
ใจเย็นมันเป็นของ ขวัญ
No, it wasn't! You stole that shit!
ไม่ใช่จะ หน่อย นายขโมย มา
Give it to me right now, asshole!
เอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้
You better step back before you regret it.
ถอยหลังไปดีกว่าก่อนที่เธอจะ เสียใจ
I mean it.
ฉันพูดจริงๆนะ
You want me to cut you, bitch?
อย่าให้ฉันแทงหรือไง
Please.
ได้โปรด
Please step back.
ได้โปรดถอยไปที
You're kidding.
เราก็ เล่นเหรอเก็บมันลงซะ
Put that down.
ไม่ชุไม่ไม่ยิงไม่ยิงเพราะว่าในอนาคตแฟรงก์ก็จะเป็นพันธมิตรกับเราเราเราไม่อยากเสียเขาไป
Come on, girlie.
เอานายหนู
Shoot me.
ยิงสิ
Ah, Christ.
ให้ตายเถอะ
You're more like Abbott and Costello.
เธอไม่กล้าเลยเนี่ยกี่คลาส
Nice piece.
ปืน ดี
I'll consider this interest on your loan.
ฉันขอเก็บไว้แล้วกันนะ
Thanks.
ขอบใจ
You have until Friday to pay me,
เธอมีเวลาถึงวันศุกร์ที่จะจ่ายฉันนะ
or I'll track you down with this interest.
เดี๋ยวฉันจะ ตามเธอ โดยใช้สิ่งนี้
Have a good play, kids.
ขอให้สนุกนะไอ้หนูทั้งหลาย ฉันไปละ ฉันไปแล้ว
You really stood your ground.
เธอนี่เฉยๆเลยนะ
I freaked.
คือฉันกลัวนี่
I don't like guns.
ฉันไม่ชอบปืนด้วยซ้ำ
It'll be hard to keep Nathan off my ass.
น่าจะยากแล้วที่ในทานอยู่ห่าง
My stepshit will have his other gun sealed in an electrified bunker by now.
ปืนก็หายไปจริงๆก็ด้วยโถ่เอ้ย
Sorry, Chloe.
ขอโทษโคอี้
I've never held a gun on a human being before.
ฉันก็ไม่เคยถือปืน ที่ชี้ไปที่มนุษย์มาก่อนนะ นะ
Not cool.
มันไม่ดีเลยอ่ะ
I know, Max.
ฉันรู้แม็กซ์
Really.
จริง
I'm actually relieved it worked out this way instead.
ๆมันไม่ควรเป็นอย่างนี้เลย
And there are more guns out there.
อย่างน้อยก็มีปืนอีกเยอะนะ
Let's blow. My secret lair didn't feel secret today.
ไปเถอะ ฐานลับของฉันไม่ลับอีก ต่อไปแล้ว
At least Frank is gone.
อย่างน้อยแฟรงก์ก็ไปแล้ว
He won't fuck with us again.
เขาคงไม่ยุ่งกับเราอีก
He just wants his money.
เขาแค่ต้องการเงิน โอเค
Oh man. Frank took Chloe's gun because of me.
แฟรงก์เอาปืนคุยไปประชันน่ะฉันจะไปกลัวอะไรแล้ว เออ โอเค เราไปทางนี้แล้วกันนะ คุยเรา ด้วย
Chloe's waiting to go for a walk.
ดูแล้วแล้ว มาแล้วได้เวลาเรื่องตื่น เต้นของจริงแล้ว
I can't believe you basically gave
อันแน่มีซับขึ้นแบบนี้ เนี่ยมันเหมือนมันเหมือนเป็นอย่างเงี้ย ทุกครั้งที่มีการเหมือนโหลดฉากใหม่อ่ะ เออ แล้วเราก็ต้อง reload last checkpoint มาเพื่อให้ซับมันเป็นเหมือนเดิมอ่ะ
I can't believe you basically gave him my gun.
เออนี่ไง ไม่อยากเชื่อเลยเธอให้ปืนเข้าไปอ่ะ
Here you go, Frank.
เอาไปเลยแฟรงค์อย่างเงี้ย
You can't keep getting mad at me,
เธอจะโกรธฉันไม่ได้สิ
especially for stupid shit.
I'm not mad.
ฉันก็ไม่ โกรธหรอก
It adds up in my mind as people letting me down.
ก็แค่รู้สึกโมโหนิดหน่อยนะ
And I just liked having that gun, man.
ฉันก็ชอบที่มีปืนติดตัว แต่ก็นะเขาจับมือด้วยว่ะ
Now you have me to protect you.
ตอนนี้ ฉันก็ปกป้องเธอแทนนี่นี่
I'm just glad you were here.
Me too, I think. Chloe, why the hell are you hanging around scary losers like Frank?
ทำไมเธอ ถึงไปยุ่งเกี่ยวกับ ไอ้คนขี้แพ้นั้นเหมือนแฟรงก์อะเนี่ยฮะ
It's weird.
ทำไม มันแปลกอะ
Let's take a break and I'll talk.
มาพักหน่อยแล้วก็คุยกันดีกว่า
Feels like a different world, huh?
รู้สึกเหมือนคนละโลกกันใช่ไหมล่ะ
I wish we could stay forever.
หวังว่าจะคนอยู่แบบนี้ตลอดไปได้นะ
Can we build another pirate fort and
เรา สร้างเรือโจรสลัดอีกลำได้ไหม
keep the world out?
เนี่ยแล้วก็ท่องไปทั่วโลก
We need a new secret hangout. At least Frank wouldn't find us.
เราต้องการหาที่ลับใหม่แฟรงค์จะได้ไม่หา เราเจอ
Are you okay, Max?
โอเคไหมเนี่ยแม็กซ์
I'm still freaked out about what happened.
ฉันตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นเลย อ่ะ
That was awful, Chloe.
มันดูแย่เหมือนกันนะ
I'm sorry.
ขอโทษ
But Frank isn't as hardcore as he fronts.
แต่แฟรงก์ก็ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เขา คิดหรอกนะเหมือนที่เราคิด
All he cares about is his cash, stash, and mangy dog.
เขาแค่ ห่วงเรื่องเงินเรื่องหมา เขา
Chloe, are you for reals?
นี่จริงจังไหมเนี่ยโค อี้
Frank just took your gun and threatened us.
แฟรงก์เอา ปืนเธอไปแล้วก็ข่มขู่เราอะนะ
He's armed and clearly dangerous.
เขามีอาวุธแล้วก็อันตรายด้วยนะ
Max, I know.
แม็กฉัน รู้
Crazy shit is the new normal for me.
เรื่องแบบนี้ปกติ
That's why I plan to leave Arcadia Bay without paying Frank off.
ฉันก็เลย วางแผนที่จะไปจากอาร์เคเดียเบย์โดยที่ ไม่ต้องจ่ายเงินให้แฟรงค์
Now, tell me exactly what's going on between you and Frank.
ไหนบอกกันสิว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอกับแฟรงค์อะ
Does he have a last name?
เขามี นามสกุลเลยไหมเนี่ย
Frank Bowers, he's just a dealer, where I get my weed.
แฟรงค์บาวเวอร์ไงเขาเป็นแค่คนค้ายา และ
The one in your joint, remember?
ฉันก็เลยไปซื้อกระชามาจากเขา
Anyway, Frank and I kind of hung out.
ที่เธอรับหน้าแทนไง ไปเที่ยวเหรอ
Hung out?
ไปเที่ยวแบบเป็นยังไงเนี่ย
You don't mean you...
Oh, no, we didn't have sex.
ไม่เราไม่ได้มีเซ็กซ์ซะ หน่อยบ้าคิดอย่าง
Gross, man.
นั้นได้ไงเนี่ย
He never even tried.
เขาไม่เคยลองด้วย ซ้ำฉัน
I just made the mistake of borrowing money so Rachel and I could bail out of here.
แค่ไปยืมเงิน เขา ทำผิดพลาดนิดหน่อย เอง
That's it?
แค่นั้นเองเหรอ
No. I want to know how Frank got Rachel's bracelet.
ฉันอยากรู้ว่าแฟรงค์เอากำไลเรเชลได้ยัง ไง
What do you think?
คิดยังไงอะ
I think we have to be careful and keep an eye on this guy.
ฉันคิดว่าเรา ต้องระวังแล้วล่ะ เราต้องจับตาดูเขาเอาไว้
Without him eyeballing us, okay?
โดยที่เขาไม่จับตา ดูเราอะ
Uh, it's so weird talking to you about this insane crap.
มันก็แปลกเหมือนกันนะที่เธอพูดอย่าง นี้เนี่ย
We haven't hung out this much since we were tweens,
เราไม่เคยเที่ยวอะไรอย่างนี้ มัน
and it's like no time has passed.
เยอะมากเลยนับตั้งแต่ตอนช่วงนู้นอะ
I wish Rachel was here to meet you.
บอกว่าเรเชลคงมามาเจอเธออะไรเงี้ย
Do you think that Rachel and I would have been friends?
คิดว่าเรเชลกับฉันจะเป็น เพื่อนกันได้ไหมอะ
You're not that different.
พวกเธอก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่หรอก
She had... has a great eye for images and for art.
คือเขา มีตา ดีเรื่องของศิลปะอะไรแบบเนี้ยเรื่องภาพ
Plus, she's a smartass like you.
แล้วเขาก็ฉลาดเหมือนเธอเลย
We would all be hella best friends forever.
เราอาจ จะเป็นเพื่อนสนิท ตลอดไปก็ได้
I know she must be as cool as you are.
ฉันรู้ว่าเขาก็อาจจะ
I have no doubt we'll meet soon.
เจ๋งเหมือนเธอ
Railroad tracks always make me feel better.
ที่นี่จะไม่รู้สึก
I have no idea why.
ดีนะ นอนบนรางรถไฟ
Kerouac knew. It's the romance of travel and movement.
มันก็ดูดีนะถ้าเกิดเราจะ ไปทางรถไฟ
The sound of the train whistle at night.
เดินทางอะไรอย่างเงี้ย
Look at the beat poet here.
พูดเป็นกวีไปได้โธ่
I'd rather be a good photographer.
ฉันจะเป็นช่างภาพที่ดีนะ
You are. You just have to stop being afraid.
แน่นอน เธอแค่ต้องเลิกกลัวเท่านั้นเองใช่ละเราเป็นแล้วก็ได้ตราบใดที่เราไม่กลัวนี่แล้วก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็จะเกิดเรื่องแล้ว
Perfect.
ดีเลยโอ้ยปวดหัวมันกำลังมาแล้วโอ้ยปวดหัวแม็กซ์ช่วยด้วยฉันติดอยู่
Hold on, Chloe.
แป๊บนึงโคอี้ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
What's that noise?
เสียงอะไรอะ
The train.
รถไฟเหรอ
Oh, shit.
เวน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 เอ่อจำได้ว่าเราอ้าวขึ้นทางไหนวะเนี่ยขึ้นทางนี้จำได้ว่าเราสามารถเข้าห้องได้เอ่อต้องใช้ชะแลงหรือหรือเปล่านะเดี๋ยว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 นี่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 
I can definitely use this bad boy.
ฉันใช้ชะแลงได้รู้แล้ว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 ต้องงัดแล้ว
Score!
โควี่ใจเย็นฉันมาแล้วเอ่ออันนี้อันไหนนะไอ้ครีมครีมครีมนี่ไงเจอพอดี
Now I can pull a total MacGyver.
ฉันจะได้ใช้มันฉันจะใช้มันเอ้ยทำได้นี่มันมันมีหลายวิธีนะ
Damn! Something is blocking the drum.
บางอย่างบางทะบางอย่างบางไว้มันมันมีไอตัวที่มันขัดไว้อยู่อะแต่เรามีครีมอะ
Max, get me out of here!
ได้
Awesome, it's not locked.
มันไม่ล็อก
But which wire to cut?
ดาแดงมั้ง
Now that's the right cable.
อ้าวใช่เฉย
Yes, I did it!
ช่วยทำได้ นี้แล้วก็สับรางกลับ ผมรู้ผมเล่นบ่อย ผมชำนาญผมเก่ง
You okay?
โอเคไหมเนี่ย
You saved me again.
เธอช่วยฉันอีกแล้วนะ
Crazy. Now we're totally bonded for life.
เราเป็นคู่หูกันแล้วเนี่ย
Damn, that was close.
นั่นมันเกือบมากเลยนะ
Aren't you glad I took you away to a nice, quiet, desolate spot?
ดีใจ ไหมในที่ฉันพาเธอมาที่ เงียบแบบนี้
It was cool to spend time in your lair, but
ก็ดีเหมือนกันที่อยู่กับเธอ
I have to get back to school before my next class.
ฉันต้องกลับ ไปโรงเรียนก่อนแล้วนะ ก่อนที่จะเรียนคลาสต่อไป
Since you're the mysterious superhero,
เธอที่เป็น ฮีโร่ลึกลับจริงๆเลย
I'll be your faithful chauffeur and companion.
นะ เราเป็นคู่หูกันเลยนะเนี่ย
My powers might not last, Chloe.
พลังของฉันไม่รู้จะ หมดไปตอนไหนนะคุ ย
That's okay.
ไม่เป็นไร
We will.
เราอยู่ด้วยกันตลอดไปไง
Forever.
เกือบตายแล้วไงล่ะ เกือบตายแล้วเนี่ย เกือบเอาตัว ไม่รอด
Thanks for the ride, Chloe. Right on time for my art lesson.
ฉันมาทันพอดีเลยขอบคุณนะโคอี้
Thanks for coming with me.
ขอบคุณที่มากับ ฉันแล้วกัน
Sorry to be so boring.
ขอโทษนะ ขอโทษที่อาจจะเบื่อ
Nothing exciting ever happens to us, right?
ไม่ เป็นไรมันก็สนุกดีเหมือน กัน
Listen, your rewind power has to be connected to that snow yesterday.
ฟังนะ พลัง การย้อนเวลาเธอได้อาจจะมีการเชื่อมโยงบาง อย่าง
That might explain your tornado vision.
ที่แบบอาจจะมีเรื่องอธิบายกันได้อะไรเงี้ยอืม
Explain what?
อธิบายอะไร
Snow equals a ginormous twister that takes out Arcadia Bay?
เรื่อง หิมะตกเรื่องพายุอะไรเงี้ยเหรอ
You're high.
Wake up, Max. You saved my life twice now.
เธอช่วยชีวิตฉัน สองครั้งเลยนะ
You altered the course of my destiny, yours and whoever.
มันเหมือนโชคชะตาที่เธอกับฉันมา เจอกันอะ
Do you know about chaos theory?
รู้จัก Chaos Theory ไหมทฤษฎีความโกลาหลอะไรเงี้ย
Uh, it means shit happens, right?
เออ หมายถึง เรื่องแย่ๆเกิดขึ้นใช่ไหม
No, crazy shit happens.
เรื่อง โคตรบ้าต่างหาก
Because it can. And will.
Why me?
สมมติจะเป็นฉัน น่ะ
I'm just a geek girl in some small town.
ฉันแค่ เป็นเด็กเนิร์ด ธรรมดาแค่นั้นเอง
A perfect example of strange attractors.
นั่นแหละมัน ก็เลยเป็นเรื่องแปลกๆไงล่ะ
Don't they teach you kids anything at Blackwell? We have a tornado, rewind power, and freak snow.
เออ เรามีพายุ พลังย้อนเวลา
Hello, Armageddon.
หิมะ
So let's party with your power, Rockstar!
มาปาร์ตี้ดี กว่าเถอะเว้ย
Like you said, Professor Price, a superhero needs a sidekick.
เอานะ ซูเปอร์ฮีโร่ต้องการคู่หูด้วยนะ
How can it be such a shitty week and yet one of the best of my life?
สัปดาห์นี้ มันค่อนข้างจะบ้าเลย นะเนี่ย
Because we're back in action again.
นี่ เอาว่ะ ดีแล้วไว้เจอกันนะที่รัก ไม่ใช่ โอเค โอเค Enter the Vortex Club ใช่ไหม October เนี่ย อ่านไม่ชัด
I have a little time before Mister Jefferson's class, so
ฉันมีเวลานิดหน่อยนะ ก่อนคลาสครูเจ้าบริษัทจะเริ่ม
I can do some wandering.
มาทำอะไรหน่อยดีนะ โอเคแล้วคุณผู้ชมเอาเป็นว่าไว้ต่อกันใหม่ใน part หน้า แล้วกันในเกม
So are you going to that Vortex Club party?
LifeIsStrange Remastered ผม Rakutaei ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะ สวัสดีครับผม